กองเชียร์ ซี เอ็ม ครับ เยี่ยมมากนะครับผม คุณเชน ใช่เลยคนนี้ เฮ้ย ได้ ยู อาร์ เหรอ เฮ้ย ตัวนี้มัน ยู อาร์ นะ คุณเชน เกินไปเปล่า คุณเชน เกินปุยมุ้ย ยังครับ ยัง นะครับผม ในระหว่างนี้ก็ เดี๋ยวชี้แจงกันนะครับผม แมตช์แรกนะครับผมก็เป็นทีมของแอดมิน Cat Meaw นะครับผม แอดมินแมวนะครับผม คอมมูของเรา นะครับ ใช่ครับ ได้ ยู อาร์ โกง โกงมาก คุณเชน โกงมาก ผมขอได้ไหม <laughs> แล้วก็อีกทีมนะครับผม ทีมตรงข้าม อ่า เรียบร้อย ทีมตรงข้ามนะครับผม เป็นทีมแอดมินของ Stocker DAO นะครับผม โอเค นะครับ แล้วก็วันนี้จะมีทั้งหมดอยู่สามคู่นะครับผม คู่แรกก็จะเป็นแอดมินเจแอดมินนะครับ คู่สองเป็น อ่า เขา เขาเรียกว่าอะไรวะ อ่า เดี๋ยวนะ ผมลืมละ คู่แรกจะเป็นแอดมินเจอแอดมินนะครับผม คู่สองจะเป็น แอดทีมคอมมูนะครับ ของ เหมียวกับทีมคอมมูของ Stock Down นะครับผมพบกัน แล้วก็เอาทีมชนะแต่ละทีมมาพบกัน นะครับผม เจอกันนั่นเอง ซึ่ง บอกเลยว่า ทีมคอมมูนี่แต่ละแต่ละแต่ละทีมนะครับผมของแต่ละฝั่งนะ บอกเลยว่าตึงๆกันทั้งนั้นนะครับผม เหมือนคู่แรกของเราวันนี้ นะครับ น่าจะเป็นแนวแบบ อ่า สโป๊กดักสลังเฮนะครับผม <laughs> ก็คือน่าจะเป็นคู่ที่หันษานะครับผมคู่แรกของเรานะครับผม ลุย ไปครับ
มีอีกไหมงามไส้
อ่าเลือกตัวนะครับผม นี้เดี๋ยวเอานี้ออกก่อน นะครับ ตัวแรกเราผมเปิดไมค์นะครับผม เราเราแบนฮายาไปเลยครับ ตัวแรกนะครับ
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
ขอได้เลือกก่อนนะครับผม ฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ผมก็แบน ฮายาเตะไปนะครับ เล่นไปภาคไปนะครับผม เลขห้องครับ อันนี้เป็นกิจกรรมครับผมไม่ได้เล่นกับคนดูนะครับผม อันนี้เป็นกิจกรรมครับตามแคปชั่นนะครับผม ตอนนี้เราเป็น ทัวร์นาเมนต์นะครับผมกระชับมิตรนะครับ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
โอเคฝั่งสีแดงแล้วก็แบนแกร็กไปนะครับผม นี่เราเราคุยตำแหน่งกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเอ่ย แบรนด์ตัวไหน อ่า อ่าฟอเรนก็ได้ครับ อ่า
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
ผมโลมครับผมโลม โลม น่าจะ ปกติปกติเล่นเล่นอะไรเซตเราคุยกันว่าไงอ่ะจะเล่นตำแหน่งอะไรกันอ่ะ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
อ่าเราได้เลือกก่อนเหรอ เขียวนะ เนี่ยสับสนแล้วเนี่ยใครใครเล่นตำแหน่งไหนเนี่ย กดกดขึ้นมาหน่อยครับ นูเมดโอเค คนหนึ่งเมดละ ผมอ่าอ่า เมดป่าไปแล้วใครอีก คนที่สี่เล่นอะไร อ่าคนที่สี่ carry คาเฟ่อ่าคนแสดงว่า อ่าไป roam roam แล้วกันนะ ไอแอดโบ ถ้างั้นน่ะ ครับ เดี๋ยวผม off ให้ก็ได้
สีแดงเป็นฝ่ายเลือก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผม roam ดีกว่าผม roam ดีกว่าเดี๋ยวผมเล่นกับ อ่ามินิตี้ดีกว่า โอเคครับ โอเค
เอ็กเตอร์แบนเจอเอ็กเตอร์กดเอ็กเตอร์
ลิกเตอร์ใช่ไหม ก็จะเอามา roam เท่าไหร่ เดี๋ยวดูตัวมันก่อนก็ได้ครับ อ่าครับผมฝั่งสีน้ำเงินก็เลือกคาเฟนี่ไปนะครับผม ฝั่งสีแดงก็กำลังพลิกตัวอยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ได้กดนะครับกำลัง ลังเลอยู่นะครับผมว่าจะเอาตัวอะไรมานะครับ แพนด้านะครับผม กับวิปหรือเปล่าอ่าวิปนะครับ
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
เรา เอาลิกเตอร์มาก่อนก็ได้ครับ ตัวหนึ่ง เปิด mage เลยไหม mage เล่น ตัวไหนครับ ซาต้า ลิกเตอร์ก็ไม่มีใช่ไหม
มีอีกไหมไอ้งามไส้
มันก็ต้องเป็นโลมอ่ะถ้างั้นอ่ะ เอาเปิดป่าก็ได้ครับเปิดป่าไปก็ได้
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอครับเดี๋ยวเจอซาต้าเข้าไปครับ นะครับผมสสต็อกดาวสู้ๆนะครับผมตอนนี้กำลังน่าจะให้กำลังใจตัวเองนะครับผม เกมอะไรครับเนี่ยเกม ROV ครับผม อ่าสต็อกดาวสู้ๆนะครับสำหรับคุณแจ็คนะครับผม อ่าครับผมมาช่วยกันให้ส่งกำลังใจกันนะครับผมแรงเชียร์แรงใจนะครับ อ่า โอเคอ่าครับผมสต็อกดาวสู้ๆนะครับขอบคุณคุณวรเทพนะครับผม
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
เฮ้ยเฮ้ยไอ ซีเอ็มเฮ้ยแคทเหมียวแคทเหมียวขอกำลังใจหน่อยฮัลโหลไม่คอมเมนต์เลยเหรอ <laughs> ต้องขอกำลังใจกันละ นะครับฝั่งสีแดงก็กำลังลังเลอยู่นะครับผมแต่ว่าตอนแข่งไม่ต้องอ่ากังวลนะครับผมผม ไม่ดู map อยู่แล้วนะครับ ผมไม่เกรียนครับไม่เกรียน
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
เคยเขาแบนมีน่านะครับ แบนมีน่าเหรอเดี๋ยวเขาเหลือเมด คิกซี่ก็ได้นะครับ
มีใครจะเอาตัวอื่นอีกไหมฮะ
เอาคิกซี่ก่อนได้แบนไปคิกซี่ไปก่อน อาชีพทีมเหมียว
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายแบน
ที่ชนะที่หนึ่งนะครับผมรับหนึ่งพัน ซี เอ็ม นี่คือรับเพิ่มใช่ไหมครับรับรับเพิ่มจากรางวัลเดิมใช่ไหม เห็นว่า อ่า แคทเหมียวสู้ๆขอบคุณ ของกล่องนะครับผม
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายแบน
อ่ากำลังใจล้นหลามครับ ไอ เมดอยากให้แบนตัวอะไรอีกตัวหนึ่งอ่ะลิเลียหรือ มวย เอาตัวที่ซาตานรำคาญอ่ะ อือเหรอแป๊บหนึ่งนะ ลิง ลิงลิงไม่เป็นไรลิงไม่เป็นไร เอ่อตัวอะไรดีวะเอามวยดีกว่าไหม ลิเลียเออลิเลียดีกว่าเอาลิเลียลิเลียลิเลีย
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
เฮ้ยเหลือเลสเตอร์โอเคไม่เป็นไร เขาไม่เล่นหรอมั้ง <laughs> นะครับผมฝั่งสีน้ำเงินก็แบน อ่าอะไรวะ แบนลิเลียนากับคิกซี่ไปนะครับเป็นไงล่ะสดๆร้อนๆกันอย่างนี้แหละทุกคน อย่าอย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจกันเข้ามาด้วยนะครับ กดชมลิงเม็ดม่วงเลยเดี๋ยวจะโหดเกินนะครับ เอาเลยครับเราเลือกพร้อมกันครับผม ลิกเตอร์ไงคนหนึ่ง เลือกลิกเตอร์ไปไปคนหนึ่ง ผมมาคิดว่าเอาลิกเตอร์ไปไป roam ดีกว่ามั้ง เราน่าจะเจอแพนด้าเอาตัว
ทีมสีฟ้าเป็นฝ่ายเลือก
ที่ ชนะทางอ่ะไปไปเจอก็ได้ อ่าโอเค ไป ไปไปไป
ทีมสีแดงเป็นฝ่ายเลือก
เราได้ตัวโกงครับ จะเล่นโกงหรือเปล่าไม่รู้นะครับเล่นไม่เป็นนะครับผม <laughs> เอาละครับผม โลมครับโลมโลมโลม ผมโลมผมโลมผมโลม มีอีกไหม มีคนจะเล่น support เป็นยังไงทุกคน อ่า พอเขาพอถ้าเริ่มเกมแล้วปุ๊บนะครับผมจะเข้าสู่โหมดเล่นอย่างเดียวนะครับแล้วก็อาจจะมีภาคแทรกนิดๆหน่อยๆ นะครับผม แต่ไม่มีแบบว่าฝั่งตรงข้ามฟาร์ม blue อยู่นะครับผมกำลังเอา dark อะไรไม่มีนะครับ
เหลืออีกสิบวินาที
ไม่มีนะครับผม หายห่วงนะครับ ไปครับผม <coughs> สรุปสั้นๆกันนะครับ roam นะครับผมก็ซีเนียลนะครับผมฝั่งสีน้ำเงินแล้วก็ไฟเฟนี่นะครับซิลฟีดนะครับผมซาต้าลิกเตอร์นะครับผมอีกทีมสีแดงนะครับก็อลิสนะครับผมอิชาซิลวิฟแล้วก็ สุกะนะครับผมแพนด้าเนาะ ครับ ไปไปครับ สู้กันอย่างเมามัน
Welcome to Arena of Valor.
สู้ๆครับทุกคน
Get ready. Minions will be deployed in five seconds.
เดี๋ยวโดนแน่ ทีมแคทถ้าชนะเลิศรับเพิ่ม หนึ่งพัน รวมเป็น สองพัน เย้เท่ ดีครับ ลุยทุกคนเรา น่าจะจบบนไหม
ดูให้หน่อยได้ไหม
จบล่างจบล่างจบล่าง
จบล่างโอเคครับ
ปังนี่ครูกรขอครูกร ครูกรครูกร อ้าวแอดพีมอย่างนี้เรียบร้อยแตกหนึ่ง โอ้โหไม่ตายเยี่ยขออ่าสวยครับ เยี่ยมยอดนะครับผม
ต่อ
ไปครับเยี่ยมยอด
แดงครับแดง
อ้าวมาอย่างนี้มาอย่างนี้มาอย่างนี้อืม ปั๊บปั๊บปั๊บหลอกหลอกวิธี หลอกวิธี อ่า ยังได้อยู่ยังได้อยู่ วิบอยู่ล่างครับวิบอยู่ล่างห้าสี่สามสองโดนเลยโดนในป่าเลยโดนเข้าไปไปในป่าเลย สวยงามปังเรียบร้อย เรียบร้อย โบบาสลังเฮแล้วครับผม
ได้นะ
มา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 อีกตัวหนึ่ง ปังแตกหนึ่ง
ก่อน
ครับผม ตึงเลยครับตึงเลย ใครจะให้ลงเรียกได้นะครับผม ใครจะให้ลงเรียกได้นะ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะผมอ่านคอมเมนต์ได้นะครับ แต่ผมไม่ได้ดู map นะครับผมไม่ได้ดู map นะ
เข้าบูเสร็จต่อดาบเลยนะ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เรียกไฟได้นะครับผมเรียกไฟได้ อีกเจ็ดในเจ็ดวินะครับ เจ็ดวิเจ็ดวิบูเกิดนะครับ ซาต้าจะเอาแล้ว ยิงไปครับยิงไปยิงไป
บนสองบนสองลงมา
เดี๋ยวดึงมา ยิงไปครับยิงไปเออถอยเลยครับถอยเลย
บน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 เข้าเลนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่ล่าง
สวยงามครับผม
ไหวอยู่
แต่ บนมาทำไมสองเลย
เยี่ยมยอดมากครับ ตรงเลน carry จะมีไฟหรือเปล่านะครับไม่รู้นะครับ จะเปิดไฟหรือเปล่านะครับ ถอยครับ ถอยก่อนนะ
เติม ล่าง
เมื่อกี้ไม่ได้เล็งอะไรสักอย่างเลยครับ โอเคกลางสองครับกลางสอง กลางสองล่างหนึ่งกลางสามกลาง
สองวิหนึ่ง
กลางสามกลางสาม โดดได้เลยนะ โอเค แล้วก็ถอยนะแล้วก็ถอยนะโอเค ท่านจะได้ป้อมไหม โอ้อีกสามสิบวิไม่ได้ครับไม่ได้
ไม่ไม่น่า
ชนสองตัวครับผม
เวนโบมาทางนี้เลย
มาดูกลางกันครับ
ตบกลางเกมหรือเปล่า
เอาอย่างนี้ปั๊บปั๊บปั๊บ ทักทายครับทักทายทักทาย ตอนนี้ฝั่งข้างเขามีเมดเมดสามด้วยว่ะทุกคน เมดสามเมดสาม
My bullets you.
มามา โดนหรือเปล่าหยอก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 
โอ้
อย่าเพิ่งสลับก็ได้ครับอย่าเพิ่งสลับอย่าเพิ่งสลับ เดี๋ยวเลนมัน
หรือว่าเอามังกรก่อนเราค่อยสลับ
แปลกๆ มีใครจะตามผมหรือเปล่า
โอเคครับ
ไปละ เรียบร้อย
แต่จริงแจก
เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยตามหน่อยเฮ้ย ฮัลโหล
บน
จัดเลยทุกคน เรารีบสลับไปเอ้ย น่าจะเอามังกรก่อนมังกรได้เล่นบนต่อเอาดาร์กต่อ เก็บหมดเก็บหมด
เอามังกรดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์กลาง
เล่นกลางเลยเล่นกลางเลย อ่า ไม่เล่นนะ ไป มามามา ไม่เห็นเขาเลยนะทั้งแมปเลย ล่างหนึ่งกลางหนึ่ง รอซ้อนเมดได้นะ
ป่ากำลังตีบัฟฟ้า เขาด่าได้
หาตัวไม่เจอ
สอง
เล่นต่อได้เล่นต่อได้
Our Dragon Lane Tower is under attack. A red team tower has been destroyed.
เออ
Has been defeated. Our middle lane tower
ฟิวอยู่นี่ครับฟิวอยู่นี่ สวยครับ ลองแพนด้านะ เออ
เอาเอาแดงเลยก็ได้ แครี่เอาแดงไปเลย โอเค
มีอันตีนะมีอันตีนะ อย่านะตายนะแครี่นะ
บนเติมนะไม่ไปแล้ว
ฉันแรงนะ
ระวังแพนด้า
เล่นได้เล่นได้เล่นได้ เล่นต่อปะ อ่าไม่เล่นโอเค
สาม
ไปเลย
สามวิได้อยู่
กลางได้นะกลางได้
เข้าป้อมได้นะคีบเข้าได้
ปิด
A red team tower has been destroyed.
อ่า ปวนปวนปวนเราปวนครับเราปวน
เอาดักต่อเลย
ดาดากาก
ไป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 
กดจับกดจับ เอาดาไปแล้วนะครับผม แคทเหมียวสู้ๆไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อสู้ต่อฮะสู้ๆครับทุกคนสู้ๆครับ คอมเมนต์กำลังใจให้กันอยู่นะครับผม
Dark Slayer has been summoned.
เลยได้แค่นี้
เบ้าปะโบปะ ซิวครับซิวกลางตรงนี้สามตัวนะตรงนี้สามตัว มังกรเราอยู่ไหนนะมังกรเราอยู่บน ป่าป่ามารอดักด้วยหน่อย
กำลังไปครับ ใจเย็นครับ
โอเค จะเพิ่งโผล่นะจะเพิ่งโผล่นะโอเค ตีป้อมให้หน่อยครับโอเค
Team tower has been destroyed. Dominating. Ultimate.
มามา ล้างล้างครับล้าง
Legendary.
สวยงาม
Red team tower has been destroyed.
ครับกลางต่อเลยครับกลางต่อเลย
Destroyed.
เอาชิบหายไม่มีคลิป
A red team tower has been
ล่างต่อล่างต่อกลางต่อกลางกลางรอกลางดีกว่าครับรอกลางเนี่ย
บัฟฟ้ามัน
ยิงสักหน่อย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ ไป
มีอีกไหม
ห้าสิบปีมีล้างนะ
ครับถอยถอยไปเอาบอลก่อนไหมถอยเขา
ได้ได้
จากตัวนี้เสร็จแล้วก็จบเลยก็ได้
ไปครับตึงนะตึงนะ
แครี่มันเนี่ย
ซานต้าตัดออกมาปาได้เลยนะ
ปุ๊บ ปังไป โดนครับโดน ขอตังก่อน จะรีบบน
ยี่สิบวิ
สอง ซิลอยู่บนนะซิลอยู่บนนะ ถ้าจะเล่นบอกได้มีอันติ นะจ๊ะ รอลงอยู่รอลงอยู่ถ้าจะเล่น ถ้าไม่เล่นก็ถอย
ไม่ต้องไม่ต้องคีบไม่ต้องคีบ ไม่ต้องดันคีบมาปล่อยคีบเลย
มามามา ไป
ปล่อยคีบเลยไม่ต้องดันคีบ
โอเค
ปล่อยกลาง
ซิลบนนะ
จ้าอี
จะปล่อยรีบปล่อยนะมังกรหน่อยมันจะได้พร้อมกันทำนี่
Dark Slayer has been summoned.
คิดว่าอะไรนะ
รอลงอยู่นะรอลงอยู่ถ้าจะเล่นนะ
ตอบไม่ขึ้น
ที่ลงภายนอกสูเว้ย <laughs> สักคน
A red team tower has been destroyed.
หาย ชิบหาย
Double kill! Legendary!
ชิบหายแล้วครับท่านผู้ชม โอเค
วิวันตาย
ถอยโลดถอยโลดถอยโลด
Red team
ไปเลยไปเลย
ปล่อยตายปล่อยตาย
tower has been destroyed. Shut down!
ชัดดาว ตัดเปียบก่อนตัดเปียบก่อน ชุบครับชุบครับนั่นนั่นนั่นนะ อืม ไปครับไป ตึงอยู่นะตึงอยู่นะ ต้องรอ dark ครับรอ dark สิบห้านาทีชัวร์เลย ตึงสามทาง สตรีมเมอร์สามทางไง <laughs> เปล่าหรอกแต่ตึงจริงตึงตึง รอ dark dark เกิด แข่งกี่เกมแข่งแข่งเกมเดียวครับผมเกมเดียวถ้าถ้าแพ้ก็ตกรอบเลยถ้าชนะก็เจอกัน อ่า รอบชิงเลยครับผม เพราะว่าถ้าสองในสามมันจะนานไปครับ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
เล่นได้ครับเล่นได้ถ้าจะเล่น โดนโจนโจน อืม จะฆ่าสักที ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ เราป้องกันนายอยู่ ป้องโดดอีกอืมสวยงาม ครับ เรียบร้อยนะครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยในเกมแรกนะครับผมไม่ใช่คู่แรกนะครับจบแล้วนะครับคู่แรกต่อไปเป็นคู่ที่สอง นะครับ ต่อไปเป็นคู่ที่สองเป็นไงเร็วปะทุกคน เร็วปะ อย่างไวอ่ะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ต่อไปนะครับผมเป็นทีมคอมมู นะครับ คอมมู เริ่มง่วงแล้วครับ โอเค นะครับจบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคู่แรกนะครับ